สวัสดีค่ะ เหล่งจาก LifeLand นะคะ วันนี้เหล่งพามาชมที่ดินติดน้ำนะคะ พิกัดอยู่ตำบลนาหินลาด อำเภอปากพลี จังหวัดนครนายกนะคะ ที่ดินตรงนี้นะคะ เราแบ่งเป็นขนาดหนึ่งไร่นะคะ เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดง ราคาเริ่มต้นนะคะ แปลงติดน้ำเนี่ยไร่ละสองล้านห้าแสนบาทนะคะ แล้วก็มีส่วนที่อยู่ใกล้น้ำนะคะ ก็คือไร่ละหนึ่งล้านห้าแสนบาทนะคะ เดี๋ยวเหล่งจะพาไปชมที่ดินนะคะ ตามเหล่งมาค่ะ ตอนนี้นะคะเหล่งพามาชมคลองนะคะ คลองตรงนี้ชื่อว่าคลองยางนะคะ ด้านนี้ คลองกว้างมากๆเลยนะคะ ส่วนด้านหน้าตรงแปลงหนึ่งอะค่ะ จะมีคลองชื่อว่าคลองสะท้อนนะคะ คลองจะมีอยู่แปลงสามนะคะ จะมีคลองสะท้อนและคลองยางมาบรรจบกันนะคะ อันนี้ให้ดู คลองยางนะคะ มีน้ำตลอดทั้งปีเลยนะคะนี่มีน้ำไหลแบบนี้นะคะ โขดหินนี้ก็จะเป็นโขดหินธรรมชาตินะจ๊ะ ตรงที่เหล่งยืนอยู่เนี่ยจะเป็นแปลงที่ห้ากับเป็นแปลงที่หกนะคะเนี่ยแปลงที่ห้ากับแปลงที่หก เดี๋ยวเหล่งจะพาไปชมตั้งแต่แปลงที่หนึ่งนะคะ แปลงที่หนึ่ง สอง สามนะคะ นี่เหล่งลงมาถ่ายน้ำให้ชมนะคะ ตอนนี้นะคะเหล่งอยู่ที่แปลงที่หนึ่งนะคะ แปลงที่หนึ่ง หน้ากว้างติดถนนนะคะ ยี่สิบห้า เมตร แนวยาวนะคะ ประมาณ เจ็ดสิบสี่ เมตร แปลงที่หนึ่งเนี่ยมีพื้นที่งอกค่อนข้างจะเยอะนะคะ เจ้าของตั้งราคาขายไว้ที่ไร่ละสองล้านแปดแสนบาทนะคะ ตรงที่งอกอะค่ะ มีคลองสะท้อนล้อมเลยนะคะ เป็นคล้ายๆหัวหัวกอไก่นะคะ เดี๋ยวเหล่งจะพาไปดูตัวคลองสะท้อนนะคะ ด้านหลัง อันนี้เจ้าของ เอ่อเดินท่อน้ำประปาไว้ให้นะคะ แล้วก็ไฟฟ้านะคะ หน้าแปลงพร้อมสับเลย ที่ดินตรงนี้เป็นที่ดินไม่ต้องถมนะคะ ลูกค้าสามารถมาปลูกบ้านได้เลย เป็นที่ดินเดิมๆเลยนะคะ อันนี้จะเป็นถนนในโครงการนะคะ กว้างประมาณหกเมตรเนาะ แปลงตรงข้ามกับแปลงที่หนึ่งนะคะ ด้านนี้จะเป็นแปลงที่เจ็ดนะคะ แปลงที่เจ็ดเนี่ยหน้ากว้างประมาณ ยี่สิบเอ็ด เมตร เป็นส่วนแปลงที่ไม่ติดน้ำเนาะ เจ้าของตั้งราคาขายไว้ที่ไร่ละหนึ่งล้านห้าแสนบาท ราคานี้นะคะ รวมโอนรวมภาษี แต่ว่าขนาดของเขาอะค่ะ คือหนึ่งไร่ หนึ่งไร่สองงานสิบแปดตารางวานะคะ ของแปลงที่เจ็ดแนวยาวนะคะ ประมาณห้าสิบเมตรนะคะ ตัวนี้จะเป็นติดถนนได้ติดถนนสองด้านนะคะ อันนี้แสงจะส่องหน่อย ส่วนแปลงที่แปดนะคะ ขนาดสองร้อยสี่สิบเจ็ดตารางวานะคะ หน้ากว้างประมาณยี่สิบเมตรนะคะ อันนี้แปลงที่แปด ซื้อสองแปลงติดกันก็สวยเลยนะคะ เจ็ดแปด มีขอบเขตไว้ มีธง มีแนวให้ชัดเจนเลยนะคะ แสงมันอาจจะส่องหน่อยเนาะ ส่วนนั้นด้านนี้ก็จะเป็นแปลงที่สองนะคะ แปลงที่สองหน้ากว้างยี่สิบเก้านะคะ แปลงที่สามก็แปลงถัดไปก็หน้ากว้างประมาณยี่สิบเก้า แนวยาวประมาณแปดสิบ แปดสิบห้านะคะ แปลงที่สอง สองสามใกล้เคียงกันค่ะ หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม ขนาดหนึ่งไร่เหมือนกัน แต่ราคาแตกต่าง แปลงที่หนึ่งไร่ละสองล้านแปด แปลงที่สอง แปลงที่สามไร่ละสองล้านห้านะคะ หนึ่ง สอง สาม ติดน้ำ ติดคลองสะท้อนนะคะ แล้วก็มีที่งอกทุกแปลงนะคะ ส่วนเหล่งแพนกลับไป เจ็ด แปด นะคะ เป็นไม่ติดน้ำ เป็นแปลงที่ไม่ติดน้ำ เจ้าของขายไร่ละหนึ่งล้านห้าแสนบาทนะคะ เดี๋ยวเหล่งจะลงผังกับราคาอีกทีหนึ่งนะคะ เดี๋ยวลูกค้าจะสับสนจะงง เหล่งจะพาไปดูส่วนที่ติดน้ำเนาะ เป็นคลองสะท้อนนะคะ เป็นที่ดินที่มีวิวเขาแล้วก็ติดคลองด้วยนะคะ คลองก็จะมีน้ำอยู่ตลอดเลย ลูกค้าก็จะได้ยินเสียงน้ำนะคะ ส่วนแปลงที่ สี่ ห้า หก นะคะ อันนี้ปิดการขายไปเรียบร้อยแล้วอันนี้จะเป็นบรรยากาศช่วงเย็นนะคะ เหล่งอยากมาเก็บแสงตอนเย็นๆให้ชมนะคะ เดี๋ยวเราไปดูท้ายแปลงที่หนึ่งกันก่อนเนาะ นี่อันนี้จะเป็นเขานะคะ เนี่ยเขตของแปลงที่หนึ่งก็จะมีตามธงมานี่นะคะ เนี่ยไปทางเนี้ย ส่วนตรงเสาสีขาวเนี่ยค่ะ ตรงเนี้ยเป็นที่งอกของแปลงที่หนึ่งหมดเลย จะเป็นคล้ายๆลักษณะหัวกอไก่นะคะ โฉนดครุฑแดงนะคะ พร้อมโอนนะจ๊ะ นี่พาไปดูน้ำ นี่เรามาอยู่ที่งอกของแปลงที่หนึ่ง คลองสะท้อนจะเล็กกว่าคลองยางนะคะ คลองยางที่เหล่งลงไปถ่ายเนี่ย อันนั้นจะกว้าง ส่วนคลองสะท้อนจะเล็กหน่อยนึง แต่ก็มีน้ำตลอดนะจ๊ะ ลูกค้าก็จะได้ยินเสียงน้ำแบบนี้เลย นี่นะคะ นะคะอันนี้เป็นคลองสะท้อนนะคะ อันนี้เป็นส่วนท้ายแปลงของแปลงที่หนึ่งนะคะ น้ำก็จะรอบเหมือนกัน ที่งอกนะคะลูกค้าสามารถใช้ประโยชน์ได้เลยนะจ๊ะ อยู่หลังแปลงไหนคนนั้นก็เป็น เจ้าของที่งอกแปลงนั้นไปเนาะ อันนี้จะเป็นท้ายแปลงของแปลงที่สองนะคะ แปลงที่สองจะเป็นหยักนิดนึงนะคะอันนี้ท้ายแปลงแปลงที่สอง ก็มีที่งอกเหมือนกันนะคะ แต่จะไม่ค่อยเยอะเท่ากับแปลงที่หนึ่งเนาะ แปลงที่หนึ่งที่งอกน่าจะเป็นงานกว่า นี่แปลงที่สอง สองล้านห้านะคะหนึ่งไร่ ส่วนด้านนี้นะคะที่เหล่งเดินมาอันนี้จะเป็นแปลงที่สาม หญ้ามันขึ้นสูงหน่อยนะคะ นี่ก็จะเป็นแปลงที่สามเนาะ หญ้ามันบังไม่เห็นคลอง นะคะ ตอนนี้ว่างติดคลองนี่จะว่างสามแปลงก็คือแปลงที่หนึ่งแปลงที่สองแปลงที่สาม สี่ห้าหกปิดการขายไปแล้ว แล้วก็มีฝั่งที่ไม่ติดน้ำก็ว่างเจ็ดกับแปดนะคะไร่ละล้านห้า พิกัดตรงนี้นะคะ ที่ใกล้ที่สุดเนาะ ก็จะเป็นอ่างเก็บน้ำวังบอนนะคะห่างจากที่ดินแปลงเนี้ยประมาณสามกิโล อบต.นาหินลาดนะคะห่างจากที่ดินแปลงนี้สามกิโลเช่นกัน ลาวินโฮมนะคะ ห่างจากที่ดินแปลงนี้ห้ากิโลคาเฟ่รีสอร์ทเนาะลาวินโฮมจะเป็นจุดเช็คอินของนาหินลาดนะคะที่คนชอบมา ทานอาหารหรือว่ามาพักกันนะคะ แล้วก็น้ำตกวังม่วงนะคะเป็นน้ำตกขึ้นชื่อของ อำเภอปากพลีเนาะ ห่างจากที่ดินไปเนี่ยเจ็ดกิโล ทางขึ้นเขาใหญ่นะคะ ห่างจากที่ดินแปลงนี้ไม่เกิน สิบ กิโลนะคะ หรือถ้าลูกค้าวัดระยะจากโรงพยาบาลนครนายกนะคะ ห่างจากที่ดินแปลงนี้ประมาณ ยี่สิบสอง กิโล ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะคะ ห่างจากที่ดินแปลงนี้ เก้าสิบหก กิโลนะคะ ที่ดินแปลงนี้สูงจากระดับน้ำทะเล สิบหก เมตรนะจ๊ะ ทุกแปลงโฉนดพร้อมโอนหมดเนาะ ฝั่งตรงข้ามก็เป็น บ้านสวนที่แบบตกแต่งไว้สวยงามเลยนะคะ ถนนทางเข้าที่เมื่อกี้เหล่งให้ดูมันก็จะเป็นลักษณะหินคลุกเนาะ อันนี้มาท้ายๆแปลงเหล่งจะพามาให้ชม ภูเขา บ้านหนูแบบปลูกปาล์มสวยมาก อันนี้ท้ายแปลงพามาดูเขานะคะ ตรงนี้นะคะหากลูกค้าสนใจลูกค้าสามารถโทรหาเหล่งได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ห้า สี่ หก หก ห้า สี่ หนึ่ง หรือจะแอดไลน์มาที่ แอท แอล อี เอ็น จี เจ็ด แปด เก้า ได้นะคะ หากฟังไม่ทันลูกค้าสามารถสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นหน้าจอของลูกค้าได้เลยนะคะ ลูกค้าก็สามารถพูดคุยหรือว่าสอบถามเพิ่มเติมได้ทาง ไลน์ นะคะ ไลน์ ก็จะเป็น ไลน์ แอดนะ หากลูกค้าชอบคลิปนี้นะคะเหล่งฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ